เมื่อพูดถึงจักรยานยนต์ที่รวมเอาความแรง ดีไซน์และเทคโนโลยีระดับสนามแข่งไว้ในคันเดียว ชื่อของ Ducati Panigale V สี่ ย่อมติดอันดับต้นๆอย่างไม่ต้องสงสัย มันคือผลงานชิ้นเอกจาก Ducati แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประณีตในการออกแบบและความบ้าพลังในสายเลือดแข่ง วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้ให้ลึกขึ้น ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นความฝันของนักบิดทั่วโลก เครื่องยนต์ วี สี่ หัวใจของความแรง จุดเด่นที่สุดของ Panigale V สี่ คงหนีไม่พ้นเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale V สี่ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ที่ยกมาจากสนาม MotoGP โดยตรงเครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตร ให้การเร่งที่ดุดันแต่ยังคงควบคุมได้แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงเครื่องยนต์ วี สี่ ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหวานแหลมแต่แฝงด้วยพลังเมื่อเปิดคันเร่งมันเหมือนปลุกวิญญาณแห่งความเร็วในตัวผู้ขับขี่ ดีไซน์หล่อดุดันตามแบบฉบับ Ducati Panigale V สี่ ไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องพละกำลัง แต่ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ทุกเส้นสายบนตัวรถถูกออกแบบเพื่อแหวกอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบแอโรไดนามิกขั้นสูงเช่น winglet winglet ที่ช่วยเพิ่มแรงกดด้านหน้าในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ไฟหน้าเลดแบบคู่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสะท้อนเอกลักษณ์ของ Ducati ได้อย่างชัดเจนถังน้ำมันถูกออกแบบให้กระชับกับสรีระผู้ขับขี่ ช่วยให้ควบคุมรถในโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้น เทคโนโลยีจากสนามแข่ง Ducati Panigale V สี่ มาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ระดับ high-end เช่น Ducati Traction Control ดี ที ซี Evo สอง Wheelie Control Slide Control Engine Brake Control Cornering เอ บี เอส Quick Shifter แบบ สอง ทาง Up Down ทั้งหมดนี้ควบคุมผ่านจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนพร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของผู้ขับ ช่วงล่างและระบบเบรก ช่วงล่างของ Panigale V สี่ ถูกออกแบบมาเพื่อความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสบายในการขับขี่ โดยใช้โช้คอัพจาก Showa บี พี เอฟ ด้านหน้าและซาชด้านหลังพร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับระดับได้อย่างละเอียด ระบบเบรกหน้าแบบ Brembo Stylema Caliper คู่ทำงานร่วมกับจานเบรกขนาดใหญ่ สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ให้แรงเบรกที่เฉียบคมและมั่นใจในการหยุดรถแม้ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ความรู้สึกในการขับขี่ Panigale V สี่ อาจดูน่ากลัวสำหรับมือใหม่แต่สำหรับนักบิดที่มีประสบการณ์ มันคือจักรยานยนต์ที่ตอบสนองทุกสัมผัสของผู้ขับได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งการเร่งหรือการเบรกทุกอย่างถ่ายทอดความรู้สึกผ่านแฮนด์มาได้อย่างชัดเจน น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาเมื่อเทียบกับพละกำลังระดับนี้ ส่งผลให้ Panigale V สี่ เป็นรถที่สามารถควบคุมได้ง่ายยกว่าที่หลายคนคิด รุ่นย่อยและตัวเลือกพิเศษ Ducati Panigale V สี่ ยังมีรุ่นย่อยให้เลือกเช่น วี สี่ เอส ที่มาพร้อมระบบกันสะเทือน Öhlins Smart อี ซี สองจุดศูนย์ และล้อฟอร์จอน้ำหนักเบาหรือ วี สี่ เอส พี สอง ที่ออกแบบมาเพื่อนักแข่งโดยเฉพาะ มาพร้อมคลัตช์แห้งน้ำหนักเบากว่าและระบบเบรกระดับสูงสุด นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจ Performance ให้เลือกอัปเกรดเช่นชุดท่อไอเสียจาก Akrapovic ที่ช่วยเพิ่มแรงม้าและลดน้ำหนักของตัวรถได้อีก ราคาและการเข้าถึง ในประเทศไทย Ducati Panigale V สี่ มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม แม้จะเป็นราคาที่สูงแต่สำหรับคนที่หลงใหลในความเร็วและเทคโนโลยีระดับท็อป มันถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า DucatiThailand ยังมีบริการหลังการขายและคอร์สฝึกขี่ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถใช้ศักยภาพของ Panigale V สี่ ได้อย่างเต็มที่ สรุป ความฝันของนักบิด Ducati Panigale V สี่ คือผลงานศิลปะที่โลดแล่นได้จริงบนท้องถนน มันไม่ใช่แค่จักรยานยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น วิศวกรรมชั้นสูงและจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ให้ความรู้สึกเร้าใจเกินบรรยาย Panigale V สี่ คือคำตอบที่คุณตามมาหา